หูฟังตัวนี้ช่วยให้ผมใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เคยเป็นไหมครับเวลาเราไปเข้าประชุมหรือว่าไปเรียนหรือว่าไปจดเลคเชอร์อะไรก็ตามแต่เรามักจะจดได้ไม่ทันอาจารย์หรือว่าอาจจะจดได้ไม่ค่อยรู้เรื่องผมไปเจอเจ้านี่มาครับน้องชื่อว่า viaim Nano Plus โดยตัวนี้จะเป็นหูฟังที่เน้นด้านการแปลภาษามี เอ ไอ ที่จะคอยจดโน้ตแปลภาษาให้พร้อมทั้งสรุปหัวข้อที่เราอัดเสียงไว้ก็ทำได้สรุปออกมาเป็น Mind Map ก็ยังทำได้เลยถือว่าสะดวกมากๆสำหรับสายประชุมหรือว่าคนที่กำลังเรียนอยู่หาตัวช่วยจดโน้ตสรุปดีๆแค่พกหูฟังตัวนี้เข้าไปในห้องประชุมหรือห้องเรียนนะครับกดอัดเสียงพอเสร็จแล้วเราก็กดหยุดแล้วเขาก็จะประมวลผลสรุปสิ่งที่เราได้อัดเสียงไปเมื่อกี้ออกมาให้เป็นตัวอักษรเลยก็สะดวกมากๆแบบในคลิปที่เห็นเลยตัวน้องเขานะครับยังสามารถใช้ เอ ไอ โดยตรงจากบนแอปพลิเคชันได้เลยเราสามารถเลือกโมเดล เอ ไอ ได้ด้วยนะมีหลายตัวให้เลือกใช้เลยคุยกันเหมือน ChatGPT เลยถามตอบเรื่องอะไรก็ได้อย่างอันนี้ผมถามสูตรผัดกะเพราน้องก็สามารถตอบได้นะครับถือว่าอเนกประสงค์เลยสำหรับหูฟังอันนี้และโหมดการอัดเสียงของน้องก็ไม่ได้มีน้อยๆนะครับสามารถอัดเสียงการโทรได้สามารถอัดเสียงเพลงหรือวิดีโอได้สามารถอัดเสียงแบบสดๆพูดตรงนั้นเขียนตรงนั้นจดตรงนั้นได้เลยหรือว่าจะเป็นการแปลภาษาแล้วก็อัดไปในตัวพร้อมกันก็ได้เลยมีลูกเล่นอีกเยอะมากๆลองไปเล่นดูได้นะครับนี่จะเป็น อี คิว กว่าอีกยี่สิบกว่าแบบนะครับบอกเลยว่าปรับได้เยอะมากๆและเราสามารถปรับเองได้อีกมีทั้งโหมด เอ เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวนมีโหมด Transparent รับเสียงภายนอกแล้วก็มีโหมดเกมมาให้ด้วยเออลืมบอกน้องสามารถชาร์จแบบไร้สายได้แล้วแบตน้องนี่ก็อึดถึง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยนะหลายคนที่คิดว่าหูฟังที่เน้นใส่ประชุมใส่คุยงานหรือใส่แปลภาษาเสียงมันก็คงจะไม่ดีเหมือนกับตัวอื่นๆใช่ไหมล่ะบอกเลยว่าไม่ใช่กับตัวนี้นะครับตัวนี้เบสโคตรดีนะครับลูกใหญ่ฟังสนุกมากๆเหมาะกับเพลง อี ดี เอ็ม Pop Rock Metal มากๆเสียงแหลมเนี่ยก็จะไม่ได้พุ่งมากเป็นแหลมที่ไม่เสียดด้วยเสียงร้องเนี่ยก็ถือว่าชัดเจนเด่นนำดนตรีเลยนะครับน่าฟังมากๆรายละเอียดและเวทีเสียงเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาและเป็นหูฟังแปลภาษาที่เสียงดีที่สุดในโลกแล้วตอนนี้เกินคาดมากๆตัวนี้ยังมีอีกหลายอย่างให้พูดถึงนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจสามารถกดตะกร้ากดลิงก์ตรงนี้ได้เลยสงสัยอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมไปลองให้เอง